ครับสวัสดีครับสุขุมบ้านและที่ดินนะครับก็พามาชมบ้านเดี่ยวชั้นเดียวสวยๆอีกหนึ่งหลังนะครับหมู่บ้านบัวขาวนะครับซอยรามคำแหงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่หลังนี้เลยนะครับไปชมกันเลยครับ อันนี้ก็เป็นถนนหน้าตัวบ้านนะครับก็เป็นถนนคอนกรีตแบบนี้ เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะครับเนื้อที่สี่สิบตารางวาสามห้องนอนสองห้องน้ำนะครับ หลังนี้ใกล้อะไรบ้างนะครับใกล้ตลาดมีน ตลาดมีนประมาณหกกิโลครึ่งนะครับนิคมบางชันนิคมบางชันประมาณสี่กิโลครึ่ง จากปากซอยนะครับจากถนนรามคำแหงเนี่ยเข้ามาถึงตัวบ้านเนี่ยประมาณสองกิโลครึ่งนะครับ ใกล้อะไรอีกใกล้โรงเรียนเทพอักษรนะครับอยู่ปากซอยเลยแล้วก็โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาก็ประมาณห้ากิโลนะครับนี่ หลังนี้เลยนะครับเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะครับ ไปตามผมไปชมภายในบ้านกันนะครับด้านหน้า ปูกระเบื้องให้แล้วนะครับตรงนี้จอดรถในบ้านได้หนึ่งคัน จอดรถในบ้านในร่มนะครับได้หนึ่งคันนะครับนี่แบบนี้นะครับ เป็นชั้นเดียวนะครับด้านหน้าตรงนี้มี พื้นที่เหลือนะครับเป็นพื้นดินเอาไว้จัดสวนหย่อมได้นะครับตรงนี้ ท่านใดสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับศูนย์ เก้า ห้า เก้า ศูนย์ สอง สอง สี่ เจ็ด เก้าสุขุมบ้านและที่ดินนะครับ ไปตามผมไปชมภายในบ้านกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องโถงนะครับห้องโถงก็ กว้างอยู่นะครับนี่มาถึงตรงนี้เลยเป็นรูปตัว L นะครับ ฝ้าเป็นฝ้าฉาบเรียบ นี่นะครับพื้นเป็นแกรนิโต้นะครับแผ่นใหญ่หกสิบคูณหกสิบเซนสีเทาอ่อนๆนะครับ แล้วก็เลี้ยวขวามาตรงนี้ก็จะเป็นชุดห้องโถงอีกชุดหนึ่งนะครับแล้วก็มีเคาน์เตอร์ครัว เคาน์เตอร์ครัวก็เป็นรูปตัว L แผ่น top สีดำนะครับมีซิงค์สแตนเลสให้สองหลุมนะครับแล้วก็แถมหัวเตาแก๊สนะครับสองหัวแบบนี้นะครับพร้อมเครื่องดูดควัน นี่เลยนะครับ หมู่บ้านบัวขาวนะครับซอยรามคำแหงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ซอยรามคำแหงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่เนี่ยซอยซอยนี้กว้างมากนะครับแล้วก็ มีรถเมล์ รถประจำทางนะครับปรับอากาศอยู่ในหมู่บ้านนี้เลย การเดินทางก็สะดวกสบายนะครับมาชมห้องน้ำกันนะครับ ห้องน้ำก็ มีสองห้องนะครับอยู่คู่กันแบบนี้เลยนะครับไปดูห้องที่หนึ่งก่อนแล้วกันนะครับนี่ห้องที่หนึ่งนะครับ ก็ปรับปรุงให้ทั้งห้องนะครับบุผนังปูพื้นเปลี่ยนสุขภัณฑ์ สุขภัณฑ์ ชักโครกนี่ใช้แบบเกรด A เลยทรงสวยแบบนี้เลยนะครับ ก๊อกน้ำฝักบัวนะครับเปลี่ยนให้ ของใหม่ทั้งหมดเลยฝักบัวให้เป็นใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับเป็น rain shower ติดตั้ง พัดลมดูดอากาศไว้ให้หนึ่งตัวนะครับมีช่องแสงด้วยห้องน้ำนะครับกลางวันไม่ต้องเปิดไฟ นี่นะครับ ท่านใดสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ศูนย์ สอง สอง สี่ เจ็ด เก้า สุขุมบ้านและที่ดินนะครับ มาดูห้องถัดไปนะครับอันนี้ห้องน้ำที่สอง ห้องนี้จะมีประตูสองบานนะครับเข้าจากทาง ห้องโถงเนี่ยหนึ่งบานแล้วก็ เข้าจากทางห้องนอนอีกหนึ่งบานนะครับ อันนั้นจะเป็นประตูทางเข้าจากทางห้องนอนนะครับ ก็ปรับปรุงให้สวยๆทั้ง ห้องเหมือนกันนะครับบุผนังปูพื้นเปลี่ยนสุขภัณฑ์ก๊อกน้ำฝักบัวเปลี่ยนให้เป็นของใหม่แบบนี้นะครับ โอเค ย้อนกลับมาเข้าไปดู ภายในตัวบ้านกันต่อนะครับ ให้ดูครัวมุมนี้แล้วกันนะครับนี่ หมู่บ้านบัวขาวนะครับซอยรามคำแหงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ตรงนี้ทำเลดีนะครับเข้าออกสะดวก นี่เลยนะครับอ่านี่ให้ดูห้องโถงมุมนี้อีกมุมหนึ่งนะครับกว้างๆแบบนี้เลยนะครับ ท่านใดสนใจนะครับดูคลิปนี้แล้วชอบก็แคปรูปส่งไลน์สะดวกสุดนะครับ ไอ ดี ไลน์ผมจำง่ายมากนะครับ at home สี่นะครับ at sign home บ้านแล้วก็เลขสี่นะครับอ่า ไปดูห้องถัดไปกันนะครับไปดูห้องนอนกันหน่อยนะครับ อันนี้ห้องนอนที่หนึ่ง ห้องนี้อยู่โซนด้านหน้าของตัวบ้านนะครับ นี่ก็ ประมาณนี้นะครับหน้าบ้านหลังนี้หันทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ดูถัดมา ดูห้องที่สองนะครับห้องที่สองอยู่ตรงนี้ นี่เลยนะครับ ห้องนี้มีเคาน์เตอร์บาร์ให้ด้วยนะครับตรงนี้ แล้วก็หลังเคาน์เตอร์บาร์ก็จะมีห้องเล็กๆอีกหนึ่งห้อง มาดูตรงนี้นะครับ นี่เลยแล้วก็ มีช่องแสงให้อีกหนึ่งที่นะครับตรงนี้นะครับ ก็แสงสว่างกลางวันไม่ต้องเปิดไฟนะครับก็สว่างนะครับตรงนี้ ตามผมไปชมห้องถัดไปกันเลยนะครับ ไปดูห้องที่สามกันห้องที่สามก็อยู่ติดกันตรงนี้เลยนะครับนี่ นี่ห้องที่สามนะครับก็จะมี มีหน้าต่างเปิดออกไปครัวได้เลยตรงนี้ แล้วก็ห้องนี้มีห้องน้ำส่วนตัวนะก็คือเมื่อกี้นี้ที่เห็นประตูทางเข้าสองบานนะครับนี่ อยู่ ห้องนี้เลยนะครับนี่จะเป็น ห้องน้ำตรงนี้นะครับ โอเคท่านใดสนใจนะครับดูคลิปนี้แล้วชอบบ้านหลังนี้ก็แคปรูปส่งไลน์สะดวกสุดนะครับ ไอ ดี ไลน์ผมจำง่ายมากนะครับ at home สี่ at sign home บ้านแล้วก็เลขสี่นะครับก็สำหรับรีวิวบ้านชั้นเดียวสวยๆรีโนเวทสวยๆหลังนี้นะครับก็ขอจบรายงานเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งช่องของผมไว้ด้วยนะครับผมจะมีรีวิวบ้านคอนโดที่ดินอัปเดตให้ชมเป็นประจำนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาต ลาไปก่อนสวัสดีครับ